แอบนอกใจไปทำคลิปลิเวอร์พูล แล้วก็ไปสั่งอาหารตอนแรกกะจะทำทีเดียวสุดท้ายพอสั่งเสร็จ ไปคุยกับแม่กลับมา เข้มมุกซะหน่อย <laughs> เอาใจแล้วก็เหมือนแฟนคลับก็คึกคักนะก็มาเม้นอะไรก็เป็นแรงดันแรงบันดาลใจถึงแม้เงินจะได้ไม่เยอะก็ตามนะครับแต่ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะครับก็โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มาก็ได้นะครับขอบพระคุณมากครับ อ่ะก็จริงๆอย่างที่บอกว่า เพอเออผมไปเห็นบทสนทนาอันนั้นใช่ไหมย้อนกลับไปทางสนทนาว่าแบบ เหมือนมุก เอ้ยผมผมจำตัวมุกไม่ได้แต่ตัวเข้มก็ยังยืนยันว่าการกระทำนะไม่ต้องบอกรักอะไรประมาณนี้ไงเออคือแบบ แล้วเหมือนมุกก็แบบว่า อ่านจากตัวอะไรที่สัมภาษณ์นะผมว่ามันสะท้อนนะแต่มุกเขาก็ต้องการให้พูดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะอันนี้อาจจะตีความผิดนะต้องต้องย้ำนะครับเออทีเนี้ย เออผมก็เลยมาคิดนะลองจินตนาการนะสมมุติถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบแบบที่ผมว่านะ เออก็คบกันมานานหมายถึงว่าคบแบบเป็นเพื่อนมานานแล้วมันก็ดูสนิทรู้ใจเลยทุกอย่างอะนะ รู้ใจมากๆนะคู่เนี้ยเออผมว่าแบบแบบ เป็น สมมุติถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะก็เป็นเพื่อนที่แบบมันรู้ใจกันแบบ ผมอธิบายไม่ถูกแต่อย่างที่ผมเคยบอกภาษากายไปแล้วไงว่าเวลาเขาแบบ สัมภาษณ์ด้วยกันอะไรด้วยกันเงี้ยเขาดูแบบเหมือนกลมกลืนทุกอย่างมันลงตัวแบบ เออแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยอ่ะมันรู้กันไปหมดเลยไง แต่ถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องแค่ว่าคำพูดบอกรักหรือคำพูดว่าแบบ เป็นแฟนกันหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วไม่พูดกันอะไรเงี้ยโหมันก็เศร้า เออมันแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามีโอกาสนะแล้วมันน่าแปลกนะ คุณเหลาบอกว่าไม่ให้พูดถึงไฮโซนะก็พยายามจะไม่พูดนะแต่บางทีมันต้องโยงไง แต่แต่ก็พยายามจะพูดถึงน้อยที่สุดนะก็อย่างที่บอกว่าเนี่ยถ้ามัน ลองคิดดูผู้หญิงอายุสามสิบแล้วอะ เอ่อยกตัวอย่างนะสมมุติว่าถ้าเกิดเขาไปเป็นแฟนกับคนอื่นแล้วอะ เราบอกว่าดูนานไม่ดูนานแต่ว่าเราต้องคิดถึงขีดจำกัดดิผู้หญิงพออายุสามสิบแล้วเนี่ยถ้ามาดูนานมันก็จะยิ่งนานไงแล้วตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วแล้วรู้จักกันมา ห้าหก ปีแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่พูดว่าแบบจีบหรืออะไรแบบนี้ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย คือเราเป็นผู้ชายผมเป็นผู้ชายอะผมไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ อ่าก็ประเมินเอาจากที่รู้จักผู้หญิงนะ คือมันก็อึดอัดเหมือนกันนะแต่แต่คู่เนี่ยเขาแบบดีกันจนกระทั่งว่ามันไม่สร้างความอึดอัดแบบเนี้ยแต่ผมว่าบางทีมันมีช่องว่างว่าผู้หญิงจะไปพูดว่าเนี่ยเราเป็นแฟนกันแล้วมันก็มันเป็นไปได้แต่มันเขาก็อาจจะไม่อยากพูดเงี้ย แล้วเขาก็ไม่มั่นใจ เขาก็อาจจะต้องไปดูดูคนอื่นบ้างหรือเปล่าไงอันนี้นี่นี่พูดในในด้านดีนะเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเลยเป็นไปได้ นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือผมอาจจะพูดแล้วโลกสวยแล้วอาจจะจริงๆเขาอาจจะไปกับอีกคนหนึ่งก็ได้ไงอันนี้ไม่รู้แต่มันมีเคสหนึ่งที่ผมพยายามคิดซึ่งเป็นหมวกบูบอมโลกสวยไปด้วยแต่ในมุมจริงผมว่ามันก็มีโอกาสนะคือผู้หญิงเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะบางที เขาชอบคนนี้แหละแต่เขาก็ไม่พูดถึงแม้เป็นเพื่อนเขาก็ไม่พูด แล้วเขาก็รอให้ผู้ชายเอ่ยปากเงี้ยแล้วผู้ชายก็ไม่เอ่ยปากอย่างที่คุณบอกว่าเนี่ยการกระทำแต่ว่าพูดอีกแล้วแบบ ถ้าผมเป็นมุกนะแล้วผมต้องการคำนี้นะแต่ถ้าเป็นยุคใหม่จริงอะผมว่าแต่มุกเนี่ยมันก็เดายากว่ายุคใหม่หรือยุคเก่าผมก็คงจะอึดผมก็คงจะแม่งเฮงซวย <laughs> แม่ง จะจะจะอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็เกิดแต่แต่เนื่องจากว่า คือสมมุติว่า สองคนนี้เขาสนิทกันมาก บางครั้งอะคนเราที่มันรู้ใจกันทุกอย่างทุกอย่างมันดีหมดอะมันจะโกรธก็โกรธไม่ลงอะ แต่มันก็อาจจะต้องหาทางเลือกอื่นๆไปบ้างอะไรแบบนี้คือผู้หญิงมันมีขีดจำกัดเรื่องอายุผู้ชายก็มีแต่ว่ามันอาจจะสี่สิบมันก็ยังได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกัน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้แล้วมันยังไงแล้วที่สำคัญนะผมมองพยายามมองเข้าข้างนะ หนึ่งเข้มติดแบบนี้ เออผู้หญิงเขาก็อาจจะเอ๊ะแล้วมันจะยังไงคือทุกอย่างมันลงตัวหมดถูกป่ะแต่มันก็จะมีตรงเนี้ยติด แน่นอนพอมันสนิทกันมากๆติดมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่า อ่าหัวใจก็ส่วนหนึ่งไงแต่พอมาคิดตามตรรกะเฮ้ยแบบแล้วติดอย่างเงี้ยแล้วติดแล้วยังไม่บอกรักอีกแล้วแบบแล้วถ้าเกิดเราบอกไปนะแล้วเกิดเขาบอกว่าไม่ ไม่นั่นอย่างเงี้ยแม่งหน้าแตกแล้วมันหลายอย่างไงมันก็เลยทำให้แบบมันมันก็เลยเป็นไปได้มันว่าสถานการณ์มันเลยเป็นแบบนี้แต่ไม่ได้โทษเข้มนะมันก็เป็นบุคลิกไง คือแต่ผมแค่บอกว่าเออเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นอย่างที่เราเห็นกันอ่ะคุณคิดเห็นยังไงนะ หนึ่งกดหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวอันนี้แหละก็คือเป็นไฮโซอะไรเงี้ยผมผมไม่อยากจะไปลงดีเทลนะอ่ะมันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับไฮโซอ่ะ สองเขาไม่ได้ชอบเข้มแต่แรกอาจจะไม่ใช่ไฮโซอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้สามเป็นอย่างที่ผมบอก คือเขาชอบเข้มแต่เข้มไม่แสดงออกไม่ไม่ลงมือทำ ไม่ไม่เหมือนไม่ลงมือทำแต่ไม่บอกรักไม่บอกจีบไม่บอกอะไรแบบเนี้ย เออมันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะผมกดสามนะเออ อ่ะกดสี่เพิ่มด้วยกดสี่ก็คือสุดท้ายเข้มจะกล้าทำหรือว่ามุกก็แบบกูทำเองก็ได้วะ เออก็เลยเป็นแฟนกันนะเออผมพ่วงกดสี่ไปด้วยนะเอาตามความมโน ของแฟนคลับแต่ผมว่ามันก็มีส่วนนะ เดี๋ยวเราดูต่อไปไงคืออย่างนี้ คือความมโนตรงนี้มันมีส่วนตรงไหนรู้ป่ะคือถ้าเขาเปิดตัวกันเลยหรือว่าเขามีรูป หรือมีอะไรที่มันคู่กันเยอะกว่านี้ไม่ใช่แค่สองรูปนั้นนะ หรืออาจจะมีสามรูปนะผมไม่รู้นะหมายถึงว่าสองครั้งนะผมตีความเป็นไม่รู้ที่ผมเห็นแก้วที่มีแก้วอะไรต่างๆแก้วไวน์แก้วอะไรข้างบนเงี้ยแล้วก็มีที่มันมีถ่ายเป็นกึ่งแบบเป็นโต๊ะของผับอ่ะ มันก็สอง สอง เท่าที่ผมเห็นไม่รู้วันเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะเออแล้วก็ที่บอกว่าไปเที่ยวปีใหม่กันนะผมก็เห็นแต่รูป ถ่าย ทะเลหรือรูปของมุกแต่ว่าไม่มีรูปไฮโซคือไฮโซอาจจะไม่อยากโชว์หรือ มุกเขายังไม่ให้โชว์หรืออะไรหรือบางทีเราอันนี้ก็ไม่รู้คืออย่างที่บอกว่ามันไม่มี อะไรหลักฐานเพิ่มเติมไง เออส่วนมุกแล้วมันแปลกอย่างนะไอตอนที่พูดว่าหัวใจอะไรเป็นสีชมพูเลยก็ยังไม่ก็ยังผมฟังตอนนั้นมันก็ไม่ได้ชัดเจนนะคือพอมันไม่ชัดเจนเราก็มีสิทธิ์ตีความว่าจะเป็นเข้มมุกได้หรือเปล่าอะ ถูกไหม และอย่างที่ผมบอกว่า ตอนที่ผมวิเคราะห์เข้มมุกก็เหมือนกันในเมื่อเขาไม่ประกาศเปิดตัวผมก็ยังถึงแม้ใจผมจะเชื่อแต่ผมก็ยังบอกว่าเราต้องรอ Official คือผมต้องรอ Official มันอาจจะเหมือนกับเข้มมุกคู่นี้ก็ได้ไง คือเข้มบอกว่าทำดีทุกอย่างสมมตินะบอกเราทำแต่ว่าไม่พูดไม่เลยก็คือไม่ Official ไง อะไรที่มันไม่ Official เนี่ย เราก็ยังต้องถือว่ามันไม่ใช่ นะครับยกเว้น ฟอร์เรนเวียสของผมเนี่ยนะครับผมอันนี้ผมแต่เพราะว่า ฟอร์เรนเวียสเนี่ย เขาบอกว่ายังยิง assist ไม่ได้ซึ่งเกิดจากความซวยหลายๆอย่างนะแต่ลูกที่เข้าไปนะฟอร์เรนเวียสยิงมีคนบอกว่ามันจริงมันออกไปแล้วแต่โกไปปัดเข้ามาแต่อันนั้นนะก็ต้องถืออนุโลมว่าเข้า ถึงแม้ในทาง Official จะให้เป็นโอโก own goal ก็คือตามเข้าประตูตัวเองแต่อันเนี้ยผมว่ามันมันมันมากกว่าไอ้ตรงที่บอกว่าเป็นแฟนแล้วไม่ประกาศอะไรอย่างเงี้ยหรือหรือหรือมันถ้ามันจะเป็นแบบ ฟอร์เรนเวียมันต้องเป็นแบบไหนรู้ไหม อ่ะเดินไปไหนมาไหนคู่กันแล้วมีนักข่าวถ่ายมาหลุดต่อให้เขาไม่ประกาศ แต่มีรูปเดินคู่กันบ่อยๆแบบเนี้ย เออ โอเค อันนั้นอะถือว่าเป็นแฟนกับไฮโซแต่อย่างเข้มมุกเดินคู่กันอันนี้มันก็วัดยากเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเป็นดาราแล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันมันเดินคู่กันก็ไม่นานถูกไหมเออแต่อย่างน้อยเออแต่ผมเห็นมีคลิปหนึ่งนะ น่าจะประมาณหลายเดือนก่อนนะที่เขาเดินเหมือนเป็นงานวันเกิดหรือสักอย่างก็เดินมันก็มันก็ มันบางทีมันก็มีเดินห่างเดินใกล้แต่มันดูแบบกระหนุ่งกันมันอธิบายไม่ถูกไอ้คู่นี้เนี่ยมันแบบ น่าเคลี้ยหัวไหม คือมันอธิบายยากจริงนะมันสนิทอะไรกันขนาดนั้นน่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ ไม่ใช่แฟนเป็นคู่ buddy แต่มันคือมันใกล้กันเกินไปว่าโอเค ไอเคมีที่ในละครผมว่ามันก็เกินเกินกว่าบทเกินกว่าอะไรทั้งหลายแหล่นะ แล้วนอกจอเนี่ยตอนสัมภาษณ์ตอนอะไรมันก็ใกล้ชิดกันเกินกว่าเพื่อนนะ เออแล้วยังมีอื่นๆแถมท้ายนะแล้วผมว่าตอนนั้นน่าจะมีเรื่องกับหมายถึงว่าน่าจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับไฮโซนะเดินไปวันเกิดหรืออะไรหรือสักอย่างไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วเดินกันมันเหมือนเป็นเป็นสวนหรือเป็นอะไรสักอย่างนะใครรู้ช่วยเมนมา คือคู่นี้ไม่ว่าจะเดินใกล้หรือเดินไกลมันเหมือนมีอะไรบางอย่างหรือเราจับผิดหรือเราหรือเราไปไปจ้องเยอะเกินไปอันนี้ก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละสรุปผมสรุปง่ายๆก็คือว่า มันดูเหมือนจะสิ้นหวังนะ แต่ส่วนใหญ่คำว่าสิ้นหวังเนี่ยมันเกิดจากแฟนคลับท้อไปเองหรือว่าเกิดจากการไปเสพสื่อ อะไรต่างๆถูกไหมหรือว่าเป็นฝ่ายที่เป็นแอนตี้แล้วมาพูดไงแต่ถ้าเราเอาหลักฐานมาตีแผ่จริงๆอะ มันแทบไม่มีอะไรชี้ไปในทางไฮโซ ขนาดนั้นนะ เข้าใจปะ มันชี้ไประดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ชี้มากขนาดนั้น ขณะเดียวกันของเข้มเนี่ย ถึงแม้จะดูว่าไม่ได้จีบอะไรกันแต่มันก็มีหลักฐานที่ชี้มาโอเคมันอาจจะมีไม่มาก แต่มันก็มีเรื่อยๆนะและอย่างที่ผมบอกว่า อันนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากข่าวไฮโซแล้วใช่ไหมในเดือนเมษาใช่ไหมที่ไป อะไรอะ งานบุญหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมที่มีกรวดน้ำอะไรมันก็มีแบบเออก็ใกล้ชิดกันแล้วแบบตอนแรกที่ผมบอกให้จับตาดูถ้าเกิดเขาดูห่างเหินกันนะ อาจจะมีสัญญาณว่าเออเขาน่าจะเป็นแฟนมันไม่มีไงที่มันก็ดูมันอาจจะมีนิดนึงแต่ว่ามันไอ้นิดเนี่ยมันอาจจะเพราะว่าอยู่ในวัด ถูกปะมันเออผมก็งงว่าไอ้คู่นี้นี่มัน อันนี้ไม่ได้พูดแบบโอยนะไอ้ไอ้เมื่อกี้มันอาจจะมีไอ้เหตุผลอะไรที่นั่นแต่แต่ดูจากบุคลิกดูจากอะไรต่างๆที่มัน ที่มันไปด้วยกันอะไรต่างๆนี่ไหม คือตกลงคุณคุยกับไฮโซจริงหรือเปล่าเนี่ยแล้วทำไม กับเข้มเนี่ยหนึ่งนะไม่ไม่ต้องไปตีความว่าเขาสองอะไรแบบว่าเหมือนกับคุยสองคนอะไรไม่ต้องไปตีความแบบนั้นนะเออผมแค่จะยกตัวอย่างว่าตกลงมันยังไงกันแน่หมายถึงว่าแค่กำลังจะชี้ว่าเฮ้ยเข้มก็มีเปอร์เซ็นต์นะเว้ย เออแล้วมันอาจจะ มันอาจจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าว่า เขาหล่อเข้มพูดอยู่นะเออเพราะว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไมเขาดูกับเข้มเขาก็ยังดูแบบทุกอย่างไม่ลงตัวแล้วจะมาบอกว่าเพื่อนมันไม่ใช่อ่ะ อันนี้ตีความตามเนื้อผ้าที่เห็นนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรแบบเนี้ยเฮ้ย คุณลองคุณลองถอดวิญญาณแฟนคลับคุณออกไปแฟนคลับที่เชียร์เข้มมุกดานะแอนตี้ไม่เกี่ยวนะ หรือคนธรรมดามามองดูแล้วไม่รู้ข่าวไม่รู้เลยเลยนะ เขาก็ต้องตีความว่าสองคนนี้ถ้าไม่เป็นแฟนก็ต้องกำลังจีบกันอยู่มัน มันดูแล้วมันนั่นเกินถูกไหมเออคุณลองดูตามตามไม่สนใจไอ้อย่างอื่นนะดูตามเนื้อผ้าจริงๆที่มันมี มันน่าแปลกประหลาดมากที่สุดนะครับโอเคประมาณนี้นะเอาเป็นว่า ผมไม่อยากไม่ให้เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะเออเดี๋ยวถามคุณปรารถนานะคุณปรารถนาหายไปนานรู้สึกว่าจะจะแบบนั่น คุณปรารถนาฟังผมแล้วมองยังไงครับยังคิดว่ามีลุ้นไหมเข้มมุกนะอ่ะให้กดให้กดเพิ่มอีกแล้วกันมีลุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กดห้า มีลุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กดหก มีลุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดเจ็ด มีลุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดแปดมีลุ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดเก้านะฮะเท่านี้ก่อนนะครับอยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks มาได้นะครับสวัสดีครับ